สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไป พักผ่อนนะคะ ต่างอำเภอ เราจะไปนอนโฮมสเตย์สักคืนหนึ่งเพื่อที่จะฮีลใจของเรานะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยดีกว่าทุกคน ได้แล้ว อันไหนโคโค่นะคะ อันนี้ อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ ไป แล้ว จริงๆอ่ะเขาจะทำกาแฟออกมาแบบสวยมาก แต่ว่าด้วยความที่ จัด ขี้เกียจคนเอง ก็เลยจะให้เขาแบบคนให้เลย ว่าเติมน้ำมันกันก่อนทุกคน น้ำมันมีอยู่ครึ่งถัง เต็มถังไว้ก่อน
นั่นแหละครับ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Jungle The Cafe แม่แตงนะคะ หลังจากเลี้ยวจากตรงนั้นมานี่ก็เป็น10 กิโลอยู่นะ กว่าจะถึง เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเอาโต๊ะที่เราจะนั่งกัน เมนูอาหารนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวขอเลือกก่อน น้ำมันค่อนข้างเชี่ยวอยู่นะ เพราะว่าเรามาตอนหน้าฝน แต่ว่าวิวที่นี่ดีค่ะถ้าเกิดใครที่แบบอยากมาแบบที่ธรรมชาติธรรมชาติเลยก็ลองมาได้นะ
Oh, wow.
ที่จอดรถก็กว้างอยู่นะคะ ลานก็กว้าง คนก็ไม่ได้เยอะมากนะในวันที่จัดมา เดี๋ยวเราลองเดินลงไปดูข้างล่างกันหน่อย เว้ย โอ๊ย ไม่กล้าไปละ กลัวความสูง อุ๊ย เขามีคนล่องแพกันด้วย เขาเรียกล่อง ถึงไหน มันน่ากลัวนะ
Help me!
ว้าว ทุกคน วิวดีมาก วิวดีมากค่ะ เหมาะกับการพักผ่อนมาก แก ข้าวกะเพรา เนี่ยโคตรเผ็ด เผ็ด เผ็ด ใครที่จะมาสั่งกะเพราที่นี่แล้วไม่กินเผ็ด แนะนำว่าบอกเขาว่าไม่เผ็ดนะ <laughs> เรากินไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่
เสียงฝนตก โอ้ เลิฟมาก ไป เดินทางไปที่พักของเรากันค่ะทุกคน เสพบรรยากาศตรงนี้อิ่มแล้วแล้วก็ฝน ไม่ตกหนักละ ไปกันดีกว่า ถึงแล้วครับกระเป๋า iPad เหรอ วิวสวยมาก โอ้ บรรยากาศดีมากค่ะ เราเข้าที่พักกันเลยค่ะทุกคน มาดูวิวตรงจุดเช็คอินนี่ก็สวยมากๆแล้ว แต่เดี๋ยวเราเข้าที่พักของเราก่อน ที่เรานอนเนี่ยจะตกคืนละ2599นะคะ จะเป็นบ้านหลังที่เกือบจะใหญ่สุด มันจะมีอ่างน้ำ มีที่นั่งชมวิว มีสระน้ำ มีกระโจมนอน เดี๋ยวพาไปดูไป ว้าวที่พักของเรานะคะ มาเลยด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ สะอาดมีน้ำอุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ถัดภาพมาที่ด้านซ้ายตรงนี้เราก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวของเราด้วยนะ ด้านหลังด้านข้างนี้ก็จะเป็นกระโจมนะคะ ข้างนอกนี้ของเรา จะมีที่นั่งตรงนี้ด้วยโอ้โห ถือว่า วิวสวยนะ มีวิวสวนส้ม แล้วก็มีอ่างอาบน้ำตรงนี้ ส่วนที่พักเรานอนกันยังไงใช่ไหมมันจะเป็นโดมแบบนี้ค่ะ โดมแบบนี้ ว้าว มีแอร์ด้วยนะ มีแอร์ด้วย มีโซฟา ที่นอน ทีวี ตู้เย็น พร้อมหมด โอ้ดีมาก ตอนกลางคืนเราก็ปิดม่านแล้วก็นอนได้เลย ได้เวลาพักผ่อนค่ะ แล้วก็มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ เราจะกินหมูกระทะวิวดอยกันทุกคน เดี๋ยวจะไปขนของจากที่รถเนี่ยขึ้นมาที่นี่ก่อนนะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะมีแบบเสิร์ฟลอยน้ำให้เราด้วย เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วก็เดี๋ยวลองมาลอยกัน เดี๋ยวเราจะลงสระน้ำนะคะ ถ่ายรูปกันทุกคน ซึ่งนี่เรามีของลอยน้ำด้วย เราจะต้องลงยังไงเนี่ย แก ตรงนี้ มีแตงโม มีเค้ก แล้วก็ ขนมไทย วันนี้พาทุกคนมาพักผ่อนนะครับ ชุดหมูกระทะของเราค่ะทุกคน นี่ โอ้
ที่เรื่องกันมาดูครับ
อากาศตอนเช้าดีมากค่ะทุกคน อันนี้อาหารเช้าของเรา และน้ำชากาแฟข้าวต้ม ป่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลงไปหาอะไรกินกันเนาะ ตอนนี้ก็เกือบเกือบ10 โมงแล้ว เดี๋ยวเราแต่งหน้าก่อน นะ ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วก็ ลงกันแดดของเรานะคะ เดี๋ยว จริงๆมาอยู่ที่นี่อ่ะไม่ค่อยได้แบบได้ทำอะไรเลยอ่ะ คือกินนอนเล่นน้ำนั่งดูวิวซะส่วนใหญ่อ่ะ มันเป็นบรรยากาศแบบชิลๆได้พักผ่อนแล้ววันนี้ตื่นเช้ามาอากาศเย็นมาก ตอนแรกว่าจะแช่อ่างอาบน้ำแต่ว่าไม่น่าจะแช่ไหว ค่อนข้างเย็นอยู่ ไม่รู้ว่าลงไปข้างล่างจะมี ร้านไหนน่ากินน่าไปอีกไหม แต่วันนี้แบบ ใส่ชุดน่ารัก น่ารัก น่ารักแหละ ความชอบนี่จะให้9เต็ม10นะ จะชอบแบบบรรยากาศอะไรทุกอย่าง สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรก็มี แต่ว่าจะติดแค่เตียง จะเป็นคนชอบนอนเตียงนุ่ม เตียงที่นี่สำหรับจัดคือค่อนข้างแข็ง แต่ถามว่านอนได้ไหมนอนได้นะ ไม่ได้เป็นปัญหา แต่ว่าถ้าใครแบบจะมาแล้วแบบติดนอนเตียงนุ่มอะไรเงี้ย ก็เอา topper เอาฟูกของตัวเองมาปูทับอีกสักชั้นหนึ่งก็น่าจะได้ เดี๋ยวขอ แต่งหน้าก่อนทุกคน เดี๋ยวเจอกัน เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยละกันเนาะ เดี๋ยว แวะหาร้านกินก่อน กินข้าวก่อนเข้าบ้าน ไม่รู้จะกินอะไรดี เดี๋ยวหาร้านก่อน เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะ เรามาแวะสวนสนกันดีกว่าค่ะทุกคน มันอยู่ทางผ่านที่เราจะไปกินข้าวพอดีนะคะ เออใช่ ข้าววันนี้เราจะไปกินลาบต้นขามกันนะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเซ็ตกล้องก่อน เพราะว่ากะจะแวะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปนิดนึง กล้องโทรศัพท์ของฉันเนี่ยแหละ ไป ผมก็แบบไม่ได้เซ็ตไม่ได้อะไรด้วย ทุกคนบรรยากาศดีมาก ต้นสน จัดเพิ่งรู้ จัดเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะเนี่ยสวนสนนะ ทุกคนลองดู ตรงนู้นมีชิงช้าด้วยเห็นปะ มีชิงช้า ตรงนี้เขาก็จะมาถ่ายรูปกันทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านลาบต้นขามค่ะ แวะกินข้าวก่อนกลับบ้านกัน เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในร้านกันค่ะทุกคน บรรยากาศในร้านนะคะ โต๊ะเก้าอี้ที่นั่งแบบกว้างขวางมาก อันนี้เรามาเช้ามากนะ มาประมาณ 11 โมงนะคะ สามารถมาสั่งอาหารตรงนี้ได้เลย นอกจากตรงนั้นแล้วก็ยังมีโต๊ะนะคะ ที่อยู่ด้านนี้อีกนะ นี่แล้วด้านหลังโน้นนะคะ ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปด้วย เห็นปะมุมถ่ายรูป นี่ มีสวนหญ้ามีอะไรด้วย อันนี้น่าเป็นโซนห้องแบบ ห้องพิเศษ เมนูมีเยอะมากตรงนี้ ใบเบลเลอร์เธอทั้งหน้าทั้งหลังเลย ลาบต้นขามขึ้นชื่อว่าร้านลาบ สั่งลาบเลยนะ ลาบดิบ ลาบเนื้อดิบ ลาบเนื้อดิบหนึ่ง เดี๋ยวเราเอาเมนูนะคะ ไปให้เขา เรียบร้อยทุกคน อร่อยมาก ใครได้แวะผ่านมาแถวนี้แวะมากินได้นะคะ ลาบอร่อยจริง confirm ลาบดิบก็อร่อย ใครที่สายลาบดิบเนี่ยต้องมากินเลยพี่ว่า แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางกลับบ้านกันละ สนุกมากได้พักผ่อน หนึ่งคืนเต็มๆ กลับไปลุยทำงานของเรากันต่อดีกว่า บ๊ายบายค่ะ